สวัสดีครับวันนี้เรามาพบกับนะครับ รถ Yaris Ativ ในรุ่นของ Premium Luxury นะครับที่ตกแต่งชุดแต่งของ Modelita นะครับเรามาดูว่ารถคันนี้ตกแต่งอะไรไปบ้างนะครับรถคันนี้เป็นรถที่จะต้องรอส่งมอบลูกค้าแล้วนะครับก็เรามีก่อนและหลังให้ลูกค้าชมเลยนะครับว่าก่อนเนี่ยมันจะมีอะไรบ้างนะครับแล้วก็หลังแต่งมีอะไรบ้างครับเดี๋ยวเราไปตามชมกันครับเอาเข้าไปเปลี่ยนแม็กมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับที่เป็นแม็กของ Modelista นี่ครับอย่างแรกเลยนะครับนี่เรามาดูตรงนี้ครับสเกิร์ตด้านหน้าครับนี่สวยหรูนะฮะ ตาม ท้องเรื่องเลยครับ นี่แผ่นมาครับเป็นแล้วก็มีโลโก้ของโมเดลิต้าเลยนะครับที่เป็นสำนักแต่งของญี่ปุ่น สวยงามครับพร้อมด้วยนะครับที่เป็นโครเมียมเห็นไหมครับนี่นี่เก็บโครเมียมได้สวยงามทำให้รถดูมิติที่หรูขึ้นนะครับ อ่าต่อไปมาด้านข้างครับมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างด้านข้างเนี่ยก็มีสเกิร์ตด้านข้างมาให้กับล้อครับเรามาดูล้อก่อนล้ออันนี้นะครับจากเดิมนะครับมันจะเป็น ขอบสิบหกนะครับตัวนี้จะเป็นขอบสิบเจ็ดนิ้วนะครับแล้วก็ให้ยางที่เป็น Dunlop มานะครับ พร้อมด้วยแม็กลายโมเดลิต้าเลยนะครับนี่เดี๋ยว scope ที่ล้อครับดูได้เลย ด้านข้างเรายังให้ตัวที่เป็นสเกิร์ตด้านข้างนะครับนี่ เป็นสำนักเดียวกับโมเดลิต้าเลยนะครับ เป็นชุดเดียวกัน เราเปลี่ยนล้อให้ทั้งหมดสี่ล้อเลยครับ ด้านหลัง เดี๋ยวมายืนดูด้านหลัง ด้านหลังนะครับให้มาเป็นสปอยเลอร์นะครับที่เป็นสีดำตัดกับตัวรถนะครับแล้วก็ สเกิร์ตด้านล่างนะครับนี่ ที่มี ตรงนี้ครับเป็นโครเมียมนะครับ ชุดแต่งโมเดลิต้าเป็นชุดแต่งดังในสำนักญี่ปุ่นเลยนะครับอันนี้อ่าพร้อมด้วยโลโก้ที่ติดโมเดลิต้ามาเลย การติดตั้งของเขานะครับเขาจะไม่เจาะรถเลยนะครับเขาจะเป็นพุกที่สามารถใส่แทนพุกเดิมของตัวโมเดลิต้าได้เลยนะครับแล้วก็ตัวรถได้เลยไม่ต้องไปติดตั้งแบบไปเจาะรถเพิ่มเติมครับทำให้รถเสียทรงนะครับ สำหรับคันนี้แต่งอะไรไปอีกบ้างนะครับก็คือมี กันสาด นะครับจัดทรงใหม่นะครับติดตั้งกันสาดนะครับแล้วก็ติดฟิล์มนะครับผม อ่า สวยงามอันนี้เรามาดูภายในบ้างครับ ทำไมถึงขายดีครับไม่ต้องแปลกใจครับมาดูภายในครับ หรูอย่างกับรถ ราคาหลายๆสิบล้านนะครับ นะ วิทยุนะครับตัว เอ ที Premium เนี่ยให้เป็น Pioneer มาหกตำแหน่งนะครับแล้วก็ภายในจะออกสีแดงนะครับแต่ว่าสีแดงเนี้ย มันจะเป็นสีแดงที่แบบว่า soft ๆครับทำให้ดูรถมีความหรูหราขึ้นมานะครับเบรกมือไฟฟ้า แล้วก็พวงมาลัยนี่เลยครับ โอ้โหสวยงามหุ้มหนัง ซื้อตัวท็อป Premium Luxury ครบเลยครับครบคัน นะแล้วก็แผงประตูครับให้เป็นสีแดงมาด้วยนะครับ พร้อมด้วยนี่ครับ ลายดำเป็นโนแบ็กนะครับ อ่าเรามาดูในส่วนของด้านหลังบ้างนะครับเบาะโอ้โหหรูหราจริงๆครับ ครบไม่ครบดูเอาครับนี่ครับ กล้องหน้ารถมีมาให้นะครับสามารถติดตั้งกล้องหลังได้นะครับแล้วก็มีแอร์หลังมาให้ด้วยพร้อมที่ชาร์จ โอ้ซื้อรุ่นนี้บอกเลยคุ้มจริงๆนะ นี่ดู หลังจากเราดูภายในรถเสร็จนะครับเรามาดูด้านหลังบ้างนะครับกว้างขวางไหมนะครับ ภายในรถกว้างขวางครับนี่อันนี้ติดตั้งให้ลูกค้าเพิ่มเติมนะครับก็คือผ้ายางนะครับ ที่สามารถกั้นน้ำได้เวลาที่น้ำหกเนี้ยมันก็สามารถเก็บน้ำได้ครับ รุ่นนี้จะไม่มียางอะไหล่มาให้นะครับแต่จะเป็นพวกเกี่ยวกับ ชุดปะ ลมยางฉุกเฉินมาให้ ด้านหลังกว้างมากครับ สำหรับสเปครถนะครับเราได้บอกไปแล้วนะครับในคลิปก่อนหน้านู้นนะครับถ้าอยากดูสเปครถของ เอ ที Premium Luxury นะครับเราก็สามารถที่จะเข้าไปดูได้ในคลิปเก่าๆนะครับแต่วันนี้ที่มานำเสนอคือเป็นชุดแต่งโมเดลิต้านะครับที่สนนราคาอยู่ที่ สี่หมื่นแปดพันห้าร้อย นะครับได้อะไรบ้างครับชุดแต่งรอบคันนะครับแล้วก็มีสปอยเลอร์หลังมาให้แล้วก็ได้ล้อที่เป็นขอบ สิบเจ็ด นิ้วนะครับนะก็คลิปนี้อยากจะฝากไว้แค่นี้นะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายสวัสดีครับ